สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งนะคะสำหรับพี่ๆที่เคยซื้อต้นพันธุ์ไปนะคะ หรือว่าพี่ๆที่อยากจะปลูกหรือเคยปลูกแล้วนะคะ ที่ใช้ต้นตอมะเดื่ออุทุมพรนะคะ ที่เจอปัญหาแบบว่า น้องจุ๋มทำไมแผลเขา ไม่เชื่อมกันทำไมต้นเขาดีด ทำไม ต้นข้างบนใหญ่กว่าข้างล่าง นะคะอ่าเดี๋ยวจุ๋มจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ซึ่ง นะคะซึ่ง คำตอบนะคะที่จุ๋มจะแชร์ประสบการณ์กับพี่ๆก็คือเป็นคำตอบที่ทดลองนะคะแล้วก็ศึกษานะคะจากที่จุ๋มได้ปลูกเองนะคะอ่ะแต่กับกูรูหลายๆท่านอันนี้จุ๋มไม่รู้นะคะ เพราะว่าเกษตรมีหลายเทคนิคมากนะคะอ่ะเทคนิคนี้ก็ได้มาจากน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะคะ แล้วจุ๋มก็มาทดลองนะคะ จุ๋มก็เลยเอามาแชร์กับพี่ๆในกลุ่มหรือในเพจของจุ๋มนะคะอ่ะเดี๋ยวจุ๋มให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะ ตอนนั้นจุ๋มจำได้ว่าจุ๋มเคยลงคลิปนะคะ การเสียบมะเดื่อฝรั่งนะคะ ใส่ต้นตอมะเดื่ออุทุมพรนะคะอ่ะเนาะตอนนั้นต้นยังเล็กประมาณนี้เลยค่ะต้นต้นยังเล็กประมาณนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้คือต้นใหญ่มากนะคะ และตอนนี้นะคะ กลืนเป็นต้นเดียวกันแล้วนะคะ เนี่ย เขย่ายังไงก็ไม่มีดีดนะคะ ไม่มีดีดไม่มีหลุดนะคะอ่ะ ถามว่า ใช้ต้นตอมะเดื่ออุทุมพรนะคะ กับต้นตอมะเดื่อที่เป็นมะเดื่อฝรั่งเองอันไหนดีที่สุดนะคะ จุ๋มก็ต้องตอบว่าเป็นมะเดื่ออุทุมพรนะคะ เพราะว่า จุ๋มก็เลือกตัวมะเดื่ออุทุมพรนะคะอ่ะแต่สำหรับพี่ๆที่ใช้มะเดื่อ เทพอยู่หรือมะเดื่อนอกอยู่ ก็อาจจะตอบว่าเป็นมะเดื่อนอกนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนแล้วกันเนาะอ่ะนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่จุ๋มให้ดูแผลก่อนนะคะ อันนี้จุ๋มปลูกต้นตอมะเดื่ออุทุมพรไว้นะคะ ตอนนั้นมีขนาดเท่านี้นะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยตอเก่ามันนะคะ ก็เลยเสียบข้างเข้าไปนะคะ ตอนเสียบข้างแรกๆนะคะ เขาก็แตกกิ่งออกมานะคะ แตกกิ่งออกมา แล้วจุ๋มเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ คือต้นสูงมากนะคะ ต้นสูงมาก แล้วทีเนี้ยมันมีพายุนะคะ พายุจุ๋มก็เลย เอ่อกลัวนะคะ กลัวเขาหัก หรืออีกอย่างก็คือมันมีเอ่อลูกเห็บเนาะกระทบโดนกิ่งเขาแล้วมันแตกจุ๋มก็เลยตัดนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ได้มาจากน้าหนวดนะคะเกษตรนอกโรงเรียนเนาะ อ่ะการที่เราจะต้องการให้แผลเขาอะ เชื่อมติดกันดี ตอนนี้ไม่มีดีดเห็นไหม อันนี้คือกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะคะ อันนี้คือตออุทุมพร อันนี้คือจุดที่เชื่อมกันนะคะ เนี่ย ไม่มีดีดนะคะ และข้อดีนะคะของต้นตอมะเดื่ออุทุมพรนะคะ ก็คือหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพดินแบบไหน ไม่ว่าจะแล้งจัด ไม่ว่าจะน้ำท่วมแช่เป็นเดือนสองเดือน ก็ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเขาโตแบบนี้แล้วไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเขาขึ้นตามริมโขงหรือตามห้วยนะคะ ซึ่งรากเขาเนี่ยบางส่วนเนี่ยแช่น้ำด้วยซ้ำนะคะ เขาชอบนะคะเขาชอบเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีพื้นที่แบบน้ำท่วมบ่อยนะคะ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านที่ทักมาหาจุ๋มที่เจอปัญหาน้ำท่วมช่วงปี จุ๋มจำไม่ได้ว่าปีไหนนะ ประมาณ เอ่อสองสามปีที่แล้วที่น้ำท่วมเยอะๆนะคะ ก็คือต้นมะเดื่อฝรั่งของพี่แกตายหมดเลยนะคะ ตายหมดเลย เพราะว่าเขาใช้ตอ มะเดื่อฝรั่งด้วยกัน แต่ข้อดีของมะเดื่อฝรั่งด้วยกันก็คือ อ่าเขาจะไม่ค่อยดีดก็เหมือนว่า คนประเทศเดียวกันมันจะเข้ากันได้ดี นะคะ แต่ระบบราก มันย่อมสู้มะเดื่อไทยเราไม่ได้นะคะ เอาเป็นเป็นว่าขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของพี่ๆแล้วกันนะคะ ส่วนจุ๋มเลือกตอมะเดื่ออุทุมพร เพราะว่าพื้นที่ของจุ๋มเนี่ยหน้าฝนน้ำจะมีน้ำขัง จะมีน้ำท่วมขัง แล้วก็จุ๋มชอบตรงที่ระบบรากเขาแข็งแรงมาก นะคะ แข็งแรงมาก แต่ข้อเสีย อาจจะกลืนช้ากว่ามะเดื่อฝรั่งที่เป็นมะเดื่อฝรั่งด้วยกันเองนะคะ แต่ระยะยาวระยะยาวนะคะสำหรับจุ๋มนะคะ อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าสำหรับจุ๋มจุ๋มเลือกอุทุมพรนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจุ๋มก็คงจะใช้ตอ อ่าตอนอก เช่นพวกอะไรอะอิรักกี้พวก อะไรนะออสเตรเลียนะอาจจะใช้พวกนั้นนะคะ แต่ว่า จุ๋ม ชอบ อุทุมพร จุ๋มให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เนี่ย พอเขาติดแล้ว พี่พี่เห็นไหม เนี่ยไม่มีดีดนะคะ ไม่มีดีด และการตัดนะคะ การตัดทำให้นะคะทำให้เนื้อเยื่อตรงเนี้ยมันสมานกัน หมายถึงว่ามันปูดเนาะตอนแรกเราปล่อยให้มันยาวมันสูงใช่ไหมคะ สารอาหารมันจะไปเลี้ยงยอดไปเรื่อยๆนะคะ แต่พอเราตัดปุ๊บเนี่ย สารอาหารเขาก็จะมาซ่อมแซมแผลของเขา และจะทำให้มันใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นพี่ๆเห็นไหมเนี่ย ขนาดจุ่มทำขนาดเนี้ย เนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราตัดเนี่ยค่ะเนี่ยมันเป็นทรงพุ่มพี่ๆจะได้เก็บผลง่ายมากเห็นไหมคะเนี่ย นะคะ จะเก็บผลง่ายมากนะคะ แต่หน้าฝนนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้ทำผล เพราะว่าหนึ่งไม่อร่อยนะคะสองเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นใบเนี่ยมันจะมี หนอนมีราสนิมมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจุ๋มไม่ได้ซีเรียสนะคะ ไม่ได้ซีเรียส ปล่อยเขานะคะ เพราะว่าใบเดี๋ยวเขาก็ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้ง คือจุ๋มปลูกต้นไม้ปลูกแบบสบายๆชิวๆนะคะ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะ มันให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ตัวไหนขี้เหร่ถ้าไม่ถูกใจเราก็ริดทิ้งนะคะ หรือ เราจะปล่อยให้ เอ่ออะไรอ่ะ เขาเป็นทั้งต้น มันก็ไม่ตายนะคะ พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย เรารีดใบออกหมด เราใส่ปุ๋ยให้อาหาร เดี๋ยวเขาแตก ใบมาใหม่ หรือเราตัดทำทรงใหม่ก็ได้นะคะ หน้าหนาวหน้าแล้งทำผลอร่อยมากนะคะ อร่อยพอน้ำน้อยนะคะ อ่ะนี่ เนี่ยไม่มีดีดนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย กลืนเป็นต้นเดียวกัน และแข็งแรงมาก เห็นไหมคะ ขนาดก็เท่ากัน สวยงามมากนะคะ ซึ่งปีนี้น่ะ จุ่มเต็มที่มากนะคะ กับมะเดื่อฝรั่งตอนนี้นะปลูก เอ่อปลูกต้นตอไว้นะ ปลูกต้นตออ่าอุทุมพรไว้นะคะ ยังไม่เปลี่ยนสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้เพิ่งปลูกนะคะ อ่า แต่ว่าบอกเลยอุทุมพรโตเร็วมาก โตเร็วมากนะคะ และมะเดื่อเป็นมะเดื่อที่เออไม่ใช่เป็นมะเดื่อที่สิมะเดื่อเป็นไม้อายุยืนนะคะ ไม่ใช่ ปลูกปีสองปีสามปีแล้วจบนะ ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อายุยืนมากนะคะ ยิ่งได้ตอบ้านๆแบบเอ่ออุทุมพรเนี่ยยิ่งชิลมากเลยนะคะ อยากได้ทรงไหนอยากได้แบบไหนเราก็สามารถตัดแต่งเองได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมเป็นเชื้อราในจุ่มก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเขาก็แห้งมันเป็นธรรมชาตินะคะ มันเป็นธรรมชาติถ้าเราจะไม่ให้มีเลยเนี่ย เราก็ต้องไปหายานู่นนี่นั่นมาใส่นะคะ แต่จุ่มไม่ได้ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะ เดี๋ยวเขาก็แห้งพวกนี้ก็จะกลายเป็นกิ่งใหญ่ไปนะคะ อ่ะก็คือเน้นแบบธรรมชาติเลยนะคะ จะไม่ค่อยฝืนธรรมชาติเขานะคะและอย่างเราก็ไม่ต้องเน้นใช้เคมีมากนะคะ อ่ะเนี่ย หน้าฝนก็เน้นให้เขาโตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนเออไม่ใช่หน้าฝนสิ เดี๋ยวเข้าแล้งหรือเข้าหนาวนะคะ ก็ค่อยมาทำผลอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า